สบายดีสุผู้สุคน กลับมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องสุผู้สุคน ตอนนี้ก็บ่ายโมงกับอีก 2 นาที มื้อนี้ก็วันจันทร์วันที่ 6 คือแน่นท้องแท้ กินน้ำหลายก่อนสิมานี่นะ ว้าย แน่นท้อง นาตาลีก็สิมาย้ายสองหม่องพี่น้อง จั่งได้ จั่งมานั่งอยู่หม่องนี้นะ หม่องที่นี่นั่งอยู่พุ้น มันแดด มันกำลังบ่าย กำลังเที่ยงแล้วมันแดด สีกล้องมันบ่ ไม่สวย <coughs> เลยเข้ามาอยู่หม่องนี้ อันนาตาลีเลยเฮ็ดคลิป <coughs> เฮ็ดคลิปที่ว่าอันเขาเว้าว่าดูถูกกะเทยนั่น ทำคลิปออกไป มื้อก่อนๆ นั่นล่ะ ก็มีคนคอมเมนต์มา แต่เฮาบ่ได้เว้าให้ FC เด้อ เว้าให้คนนอกจอ เว้าให้คนบ่แม่น FC แต่ว่ายายนั่นลาวก็สิเป็น ลาวก็สิเห็นเฮาในยูทูบ เห็นหรือบ่เห็นก็สิบ่ฮู้ดอก เพราะลาวก็บ่ได้เป็นเพื่อนเฮา บ่ได้เป็น FC กับเฮา ก็สิ คันแม่นฮู้ก็สิมีหมู่เว้าให้ลาวหั้นแหละ เพราะว่าลาวเป็นคนฝากรถ เป็นคนจดทะเบียนรถ แล้วลาวก็ คนผู้นั้นล่ะเว้าให้นาตาลี <coughs> ที่นาตาลีอันเว้าว่า เว้าว่า เขาถามว่าถุงเท่าใดเอื้อย อันหมากแปบนะ หมากถั่วแฮนะ ถุงละ หมากถั่วแฮ นาตาลีถามว่า ก็เลยตอบว่า ถุงละ 5,000 ฮะ ลาวละปลอดออกมาว่า นึกว่าเอื้อย มันบ่แม่นเอื้อย ลาวเป็นกะเทย นาตาลีว่า เจ้าคือหักบทข้อยคักแท้ นาตาลีก็เลยเว้าออกมาในคลิปเลย คันซั่นกะ เขาคือหักบทเฮาคัก เฮากะบ่นึกว่าลาวสิหักจั่งซี้หั้นนะ คันว่าแนวใดก็แนวหนึ่ง เฮาออกหั้นจั่งเว้าก็ว่าเนาะ ประมาณจั่งซั้น นำมาเว้าใหม่ บาดนี้มีคนคอมเมนต์มา ลาวว่าเบิ่ง จดไว้อยู่ได๋ แต่จดเป็นภาษาลาว ชีวิตไผมันเด้อ เป็นหญิงกับเป็นหญิงกะบ่เกี่ยวเรื่องของไผ ลาวว่าจั่งซั้น ชีวิตไผมันเด้อ คือขึ้นต้นว่าชีวิต หากอาบน้ำแล้ว ชีวิตไผมันเด้อ ชีวิตไผมันเด้อ <coughs> เป็นหญิงก็บ่เกี่ยวเรื่องของไผ ลาวก็สิเข้าใจว่า ในหัวอกผู้หญิงประมาณจั่งซั้นเนาะ เป็นหญิงก็บ่เกี่ยวใจไผ ก็บ่เกี่ยวไผ ก็แม่นอยู่ นาตาลีก็บ่ได้เอ่ย บ่ได้เอ่ยจั่งว่าจั่งใด ก็เจาะจงที่ผู้เขาเว้าให้เฮาหั้นใด แต่ว่าก็สิตามใจอยู่ คนเบิ่งว่าผู้หญิงคนนั้น เฮาก็แนะ เฮาก็เจาะก็จงว่าผู้หญิงคนเดียว บ่ได้ว่าผู้หญิงรวมเด้ เฮาบ่ได้ว่าว่าผู้หญิงทั่วโลก เฮาบ่ได้ว่าจั่งซี้ใด เฮาบ่ได้ว่าว่าผู้หญิงทั่วโลก ผู้หญิงคนนั้นอยู่หั้น อยู่ตลาดบ้านนาคำ จดทะเบียนรถอยู่หั้น เฮาว่าจั่งซี้ อันนี้ลาวพามาเว้าว่า อันนี้เฮาบ่ได้เอ่ยชื่อ บ่ได้เอ่ยถึงลาว แล้วเฮาก็บ่ได้เอ่ยถึงเอฟซี ที่เอฟซีน่ะ นาตาลียังบ่ได้ว่าจั่งใด ยังนับถือคือเก่า อันนี้ลาวเป็นเอฟซีเฮามาแต่โดนแล้ว ก็บ่โดนปานใด ถ้าว่าเอฟซีสิติดตามมาแต่โดน เฮาสิฮู้ว่ามันสิขึ้น ตอนเพิ่นคอมเมนต์เนาะ ตอนเขาเจ้าคอมเมนต์มันสิขึ้นสัญลักษณ์ว่าติดตามแต่โดนแล้ว คือเอฟซีสาว <coughs> ยุพาทางอุบลนะ ก็มันขึ้นสัญลักษณ์ว่าแต่โดนแล้ว แล้วก็กับผู้หนึ่งอีก คือสิแม่นน้องหญิงนี่แหละ อันนั้นก็ขึ้นสัญลักษณ์ว่า แม่นมันขึ้นแบบว่าแต่โดนแล้วหั้นนะ มันสิมีสติกเกอร์ สติกเกอร์สี โอ้ย ยังพามาเข้าดัง สีใดวะ สีม่วงๆ นั่นนะ เออ สีม่วงๆ นั่นแหละ <coughs> สติกเกอร์หยัง สัญลักษณ์สีม่วง เฮาสิฮู้ เพิ่นก็มา เพิ่นก็เป็นกะโดนเติบนี่แหละ ประมาณเดือนกว่าหรือ 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละ ขออนุญาตเด้อ ข้องใจว่าชีวิตใคร ชีวิตไผชีวิตมันเด้อ เอ้า นาตาลีคือเฮาบ่ได้เว้าให้ลาว เฮาบ่ได้เอ่ยชื่อถึงลาว บ่ได้เว้าว่า เอฟซีผู้นี้นั่น เอฟซีผู้นี้นั่น ลาวเว้าให้เฮา ให้จั่งซั้นจั่งซี้ มาคอมเมนต์ว่าลาวรังเกียจกะเทย ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เออ นาตาลีเว้าว่าลาวรังเกียจกะเทย เอฟซีผู้นี้น่ะ เฮาบ่ได้ว่าจั่งซั้นใด เฮาเว้าว่าคนผู้นี้ คนตรงนั้น คนตรงนี้ คนตรงตลาดบ้านนาคำ เฮาเจาะจงผู้นั้นอย่างเดียวใด เฮาบ่ได้ว่าว่าเอฟซีผู้นี้นะจั่งซั้นจั่งซั้น บ่ได้ว่าอันเอฟซีมาเว้าให้เฮานั่น เฮาบ่ได้ว่าว่าเอฟซีผู้นี้นั่นรังเกียจกะเทย บ่ นาตาลีบ่ได้เว้า บ่ได้ว่าจั่งใดเลย แต่ลาวก็เคืองใจเนาะ สงสัยลาวกินปูนฮ้อนท้อง หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ ลาวก็สิเรียนเก่งเนี่ย ลาวก็สิศึกษาดีๆ ลาวจั่งว่าจั่งซี้ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ว่าเสียเวลานำนาตาลี นาตาลีบ่ได้เอ่ยถึงเจ้าเด้อ ข้อยสิออกมาเว้า ข้อยบ่ได้เอ่ยถึงเจ้าว่าเจ้าที่คอมเมนต์มาว่าชีวิตไผมันเด้อ เป็นหญิงก็บ่เกี่ยวเรื่องของไผ ก็แม่นอยู่ ก็บ่เกี่ยวเรื่องของไผอีหลี <coughs> นาตาลีก็สิบ่เกี่ยวคือกัน ก็นาตาลีเคยเว้าว่า นาตาลีนั่น ถ้าว่าไผบ่มากัดนาตาลีก่อน บ่มาตอดนาตาลีก่อน นาตาลีก็สิบ่กัดคืนได๋ เพราะว่านาตาลีเป็นคนใจดี คนสงสารคน เฮาเกิดวันจันทร์ คนใจดีได๋ สงสารคน หากแต่ว่าเวลาโมโหน่ะ โอ้ย มุ่นเบิด คนเกิดวันจันทร์น่ะ ไปนำกะทัน ไปบ่ทันก็คือว่าเรียบร้อยเลย คำเว้าคำจาจักมาแต่ไส หนักเป็นหนัก เจ็บเป็นเจ็บ แต่เฮาอยู่ซื่อๆ ก็บ่เป็นหยัง ก็ธรรมดา แต่ว่าคันกัดนางก่อน นางกัดคืนได๋ เพราะว่านาตาลีน่ะ แตนก็บ่แม่น ผึ้งก็บ่แม่น ต่อขุมอยู่ในดินนะ คันกัดแล้วกัดเจ็บได๋ นาตาลีนะ เฮาเกิดวันจันทร์ ปากหนัก แต่ว่าเว้าอ่อนเว้าโยน อีดูสงสารคนอยู่ แต่ว่าคันมากัดเฮาก็สิกัดคืน บ่เกี่ยวเรื่องของไผของมัน ลาวว่า ก็บ่เกี่ยว ก็บ่เกี่ยวแล้ว นาตาลีลาวว่า แสดงว่าลาวเกี่ยวเรื่องของเฮา ลาวจั่งโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาเว้าว่า ชีวิตไผมันเด้อ เป็นหญิงก็บ่เกี่ยวเรื่องของไผ ถ้าว่าลาวบ่เกี่ยว ลาวก็บ่ต้องโผล่หัวขึ้นมาก็ได้ ลาวก็ลิบหั้น ลาวก็เบิ่งแล้วก็แล้วไป หรือว่าคอมเมนต์แล้วก็แล้วไป คอมเมนต์ว่าสิว่าแนวใดก็ว่าไป ว่าแนวอันมันบ่ขัดกับเฮาหั้นนา <coughs> ว่าแนวใดก็ว่า สิว่าสู้ๆ เด้อก็ว่าไป หรือว่าแนวใดก็ว่าไป แล้วแต่สิเว้า อันนี้แสดงว่ามีใจบ่ดีกับเฮา หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้ หรือว่า นางก็คิดว่าจั่งซี้แหละ ลาวว่าชีวิตไผชีวิตมัน ชีวิตไผชีวิตมัน บ่เกี่ยวเรื่องของชีวิตไผชีวิตมันเด้อ ลาวว่าลาวเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงก็บ่เกี่ยวเรื่องของกะเทย ประมาณจั่งซั้นหั้นนะ ก็บ่เกี่ยวอีหลี นางก็บ่ได้รวบรวมว่าผู้หญิงทั้งอัน เว้าว่าทั้งโลก เฉพาะมันอยู่ในยูทูบเนาะ ผู้หญิงทั้งโลกซะ นางเจาะจงแต่ผู้หญิงในตลาดบ้านนาคำ บ่อนเฮาไปซื้อของหั้นใด เพราะเขาเว้าให้เฮา เฮาก็บ่ได้เอ่ยชื่อว่า FC ผู้นั้น FC ผู้นี้ FC ผู้นั้นผู้นี้ บ่ เฮาบ่ได้ว่าจั่งใด นาตาลีบ่ได้ว่าจั่งใด บ่ได้เว้า บ่ได้ว่าจั่งใด ว่า FC ผู้นั้นเว้าว่าเฮาเป็นกะเทยจั่งซั้นซี้ นาตาลีบ่พอใจ เฮาบ่ได้เว้า อันนี้ก็แสดงว่าลาวก็สิกินปูนฮ้อนท้องหรือว่าจั่งใด หรือว่าลาวก็สิตอบแทนผู้หญิงคนนั้นบ่ แนวใดก็บ่ฮู้ หรือว่าลาวอยากขัดใจกับเฮาก็แม่น ก็ประมาณจั่งซั้น ก็ถือว่าลาวก็ผู้หนึ่งเติบ ลาวจั่งกล้าตอบกับนาตาลี ผู้นี้นะ ลาวเป็นผู้หญิงได๋ ถือว่าลาวก็เก่งเติบไป ลาวจั่งโผล่หัวออกมาเว้าในกับนาตาลีจั่งซี้ เพราะว่านาตาลีนางเคยบอกอยู่ว่า เฮานั่น คันคนบ่เว้าให้นาตาลีก่อน เฮาบ่เว้าเด็ดขาดได้นาตาลีนะ คันคนมาตอดเฮาก่อน นางตอดคืนได้ทุกคน ลมมาได้นางไปนำลมในนั้นได้ ลมพัดแฮงนางก็ไปแฮง ลมพัดค่อย คันมาดี เฮาก็ไปดี เพราะนาตาลีเป็นคนตรง อันนี้นางมาบอกให้ฟัง มาบอกมากล่าวว่านางบ่ได้เว้าให้ FC เด้อ ที่เพิ่นคอมเมนต์มานะว่าจั่งซั้น ชีวิตไผมันเด้อ เป็นหญิงก็บ่เกี่ยวเรื่องของไผ แต่นาตาลีบ่ให้มาเกี่ยวเรื่องของนาตาลีเด้อ เรื่องนี้เด้อ นางเว้าเฉพาะคนในตลาดมานาคำอย่างเดียว บ่ให้เกี่ยวเรื่องนี้นะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายที่ว่าเสียเวลา <coughs> เสียเวลามาลง มาพิมพ์เป็นข้อความที่ว่าโผล่หัวขึ้นมาว่า ชีวิตไผมันเด้อ เป็นหญิงก็บ่เกี่ยวเรื่องของไผ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่เสียเวลาคอมเมนต์ เสียเวลาเบิ่ง เสียเวลารับฟัง ที่ว่าผู้ดี ผู้ศรัทธานาตาลีก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ที่ว่าดีหั้นนะ ที่ว่าบ่คอมเมนต์นั้น มากลับย้อนความเฮาหั้นนะ ว่าซั่นซะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ นางบ่ได้เว้าให้ FC นางบ่ได้เว้าให้ผู้ใด และบ่ได้เว้าให้ผู้หญิงทั้งโลก เว้าให้ผู้หญิงผู้เดียวผู้น่ะ ผู้เขากัดเฮาหั้นใด นางเว้านั่น ก็สิเคืองใจลาวเนาะ ลาวว่าผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง เฮาก็เว้า บ่ได้เว้าว่าผู้หญิงทั้งโลก ผู้หญิงเบิดทั่วได้ ทั่วโลก เว้าว่าทั่วโลกซะ มันอยู่ในยูทูบเนาะ ไผก็เห็นเบิดทุกคน เฮาก็บ่ได้เอ่ยชื่อลาวอีกว่าผู้หญิงคนนี้นั่น มาเว้าว่าให้เฮาจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ นาตาลีบ่ได้เว้า ลาวพัดโผล่หัวขึ้นมาว่า ชีวิตไผชีวิตมัน ชีวิตไผชีวิตมันเด้อ เป็นหญิงก็บ่เกี่ยว เรื่องของไผ ก็บ่ได้เกี่ยวหั้นแหละ เรื่องของไผก็ได้ ทางนาตาลีแฮ่งบ่อยากเกี่ยว แฮ่งบ่อยากสอ แฮ่งบ่อยากยุ่งแล้ว แฮ่งบ่อยากสอ บ่อยากสน คือเฮาเว้าหั้นแหละ ไผกัดก่อนเฮากัดคืน บ่อยากเกี่ยว บ่อยากรู้เรื่องของไผ เฮาละว่าก็แสดงว่าลาวน่ะก็อยากหลายเติบ ผู้มาคอมเมนต์เฮาน่ะ ลาวก็สิเก่งเติบ ลาวก็สิใจเด็ดเติบ ลาวก็สิเป็นคนบ่ฟังคนคือกัน ยายผู้มาคอมเมนต์ ลาวก็สิเก่งเติบ ลาวก็สิคน สิบ่ไว้หน้าไผคือกัน ยายผู้นี้นะ ลาวจั่งมากล้าเว้า ก็คือว่าลางๆ ก็คือว่ามีหลายคลิปอยู่ ลาวมาคอมเมนต์ที่เว้าบ่ม่วน เว้าบ่ม่วน เว้าบ่ศรัทธา เว้าบ่อยากนับถือ แต่เฮาหากก็บ่ค่อยสนใจ คือว่ามันเป็นสติกเกอร์สีชมพูบ่ มันขึ้นมาในใต้คลิปนะ มีผู้หนึ่ง แต่ว่ามีผู้หนึ่งนางบล็อกไปแล้วนะ เป็นผู้ชายคน บ่ต้องเว้าแล้วเนาะ เป็นผู้ชาย อันนั้นก็เว้านะ โอ้ย ลามพระลามจัว ลามพระลามจัว สำไพไหม้โกน เว้าบ่จักจบ ก็หลายคนก็บล็อกไปแล้วได้ คนนั้นลาวเป็นผู้ชาย อันนี้เว้าให้ฟังเด้อ จุคู่จุคน FC ได้ FC ได้อันของนาตาลีนั่น เฮาบ่ได้ว่าให้ บ่ได้ว่าให้เด้อ ที่ในจำนวน 5,000 คนน่ะ บ่ได้ว่าให้ FC จักดีเลย แต่ว่านางผากไปลงตรงนั้น ตรงที่ว่าบ้านตลาดมานาคำน่ะ ผากลงไปนะหั้น นางก็เจาะจงว่าตลาดมานาคำหั้นใด บ่ได้เจาะจงว่า โอ้ย FC ทั่วโลก ที่เบิ่งที่ชมนาตาลี บ่ได้ว่าจั่งซั้น เจาะจงตลาดมานาคำ ที่มันจดทะเบียนรถ ที่มันถามเฮาว่าหมากถั่วแฮน่ะถุงเท่าใด เจาะจงคนผู้นั้นใด นางก็ยังว่าว่าอีหน้า อีหน้าคือแมงงอด อีหน้าคือแมงน้ำงอก ผู้นั้นคนน้อยๆ บางๆ ผู้นั้น ลาปมาเดือดร้อนแทนอีนายอันนั้น มาโผล่หัวขึ้นมา ชีวิตไผชีวิตมันเด้อ เป็นหญิงก็บ่เกี่ยวเรื่องของไผ ลาวว่าก็บ่เกี่ยวเรื่อง ก็บ่เกี่ยวก็บ่เกี่ยว เฮาก็บ่อยากเกี่ยวอยู่แล้ว มันปวดหัว บ่ต้องมาเกี่ยว มันหนัก อยู่ไผอยู่มัน ปีใหม่เลย ปีใหม่ละรับเอาแต่ความดี มีแต่แนวดีๆ ขอให้ FC สุผู้สุคนที่เบิ่งที่ชมนาตาลี ให้ถืกเลขหกตัว ให้ร่ำให้รวย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุดท้ายนี้ให้อยู่ดีมีแฮง ปรารถนาอันใด ขอให้สมความปรารถนา ให้ได้ทุกสิ่งได้ทุกอย่าง แล้วก็ที่ FC ที่มาติดตามนาตาลีในจำนวน 5,000 คนนี้ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแรง ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่เข้ามาให้มีแต่ความสุขความสบายใจเด้อ ไปทางพุ้นให้ได้กินปลา ไปพี้ให้ได้กินข้าวเด้อ สุผู้สุคน ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณคุณหลายๆ ถ้าเว้าบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเด้อ นางออกมาเว้าให้ฟัง สบายดี สวัสดีค่ะ